เปิดดวงชะตาราศีสิงห์นะครับ รวมไปถึงผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด เบิกฤกษ์มาเดือนแรกของปี นะครับ ก็ต้องบอกว่า มาด้วย สิ่งที่ดีงาม มาด้วยอะไรที่ดีๆครับ ข่าวดีเรื่องเงิน ข่าวดีเรื่องรายได้ ข่าวดีเรื่อง เอกสารสัญญา การเซ็นสัญญาต่างๆนะครับ หรือเป็นข่าวอะไรก็ตามแต่ที่มันได้ผลดีกับเรา นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงินหลักๆเลยนะครับ การเงินดีครับ ใครที่ ทำมาหากินค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้า นะ ที่ต้องอาศัยช่วงเวลานะครับ ก็จะยังค้าขายได้ดี ได้เงินได้ทอง คนที่มีอาชีพเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้านะครับ จะโดดเด่น ในการเจรจาติดต่อสื่อสารการประสานงาน เข้าขั้นวาจาเป็นทรัพย์ หาเงินได้คล่อง จะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ <laughs> อันนี้โผล่มานี่ พูดถึงเรื่องเงินก่อนเลยนะ อันดับแรกเลย นะครับ ในส่วนของ เรื่องการเงินเนี่ย ยี่สิบ วันแรกนะครับ ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า วันแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าดาวพุธเนี่ย ยกย้ายตั้งแต่วันที่สองมกราคมเลยนะครับ เข้าสู่ราศีธนูเนี่ย เป็นตำแหน่งปุตตะเนี่ย แปลว่าลาภผล แปลว่าโชคลาภนะครับ แปลว่าสิ่งใหม่ๆในชีวิต นะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หลังจากนั้นเนี่ย วันที่ ยี่สิบ มกราคมเนี่ย ดาวพุธดวงนี้ ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ย นะครับ โคจรเข้าสู่ใน ภพที่เสียหาย <laughs> ก็คือภพอรินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบ วันสุดท้ายของเดือนมกราคม มันจะเป็นหนังคนละม้วนนะครับ มันจะมีเรื่องที่เสียสตุ้งสตังค์หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ควรจะได้สตังค์มันก็จะไม่ได้ หรือจะได้น้อยกว่าที่คุณคาดไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นคือประมาณสักตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบ โดยประมาณนะครับ หลังวันที่ยี่สิบเนี่ยนะการเงินเนี่ยมันตกอริ มันก็หมายความว่าสิ่งที่คุณจะได้คุณอาจได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือไม่ได้นะครับ แล้วก็เกณฑ์ที่จะเสียสตุ้งสตางค์มีนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะ plan ว่า เออเดี๋ยวต้องซื้อของสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมีรายจ่ายรอไว้แล้ว ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นแบบนั้นถือว่าเป็นเรื่องเบสิกปกติ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ก็เราก็จ่ายหนี้จ่ายสินไปนะช่วงปลายเดือน หรือหรือว่ามีของที่เราจะต้องซื้อบางอย่าง เราก็ซื้อไปนะฮะตามปกตินะก็เป็น ในเรื่องของ จังหวะดวงดาวที่บ่งบอกนะครับ ใครที่มีแพลนจะต้องจ่ายโน่นนี่นั่นจะซื้อในช่วงปลายเดือนเนี่ยก็ ซื้อได้น่าจะเป็นตามแพลนที่วางไว้นะครับ แต่ส่วนที่ใครเนี่ยไม่ได้มีแพลนจะใช้เงินเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนได้นะครับ ก็ให้ พยายามรัดรัดเข็มขัดไว้หน่อยอ่านะครับอย่าไปฟุ่มเฟือยเพราะว่าเราจะได้มีเงินพอที่จะจ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นนะครับ ต่อมาในเรื่องการงานเนี่ยปกติจะเอาการงานขึ้นก่อนวันนี้เอาการเงินขึ้นก่อนนะต่อมาเรื่องการงานราศีสิงห์เนี่ย เรื่องการงานเนี่ยคือดาวศุกร์นะ อันนี้ที่ชัดเจนเข้าไปใหญ่นะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายมาเล็งดวงชะตาตั้งแต่สามสิบธันวาคมนะครับแล้วก็จะอยู่เนี่ยเกือบทั้งเดือนดาวศุกร์จะย้ายอีกทีคือวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะครับ คราวนี้ก็ต้องบอกงี้ว่าเกณฑ์การต้องเสียเงินนะครับหรือใช้จ่ายเงินมีตลอดทั้งเดือนแหละแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกหรือช่วงประมาณสักยี่สิบวันแรกเนี่ยมันเป็นการจ่ายไปเพื่อที่จะ เอ่อได้กำไรกลับมาถ้าคนค้าขายนะ คุณเพิ่มการลงทุนคุณจ่ายเข้าไปมากขึ้นคุณก็มีสิทธิ์ที่ได้กำไรกำไรเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น นะครับมันเป็นเรื่องของการลงทุน บางทีอาจจะลงทุนเพิ่มสินค้าลงทุนในเรื่องการขยับขยายเกี่ยวกับการงานเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ลงทุนแล้วก็ได้เป็นกำไรกำไรกลับเข้ามานะครับแต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่ต้อง ลงทุนไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้คืนทุนอย่างรวดเร็วเช่นคุณอาจจะต้องเอาเงินไปอุดหนุนกิจการไปซ่อมแซมนะครับเกี่ยวกับกิจการเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือครับเกี่ยวกับ ข้าวของนะเครื่องจักรอะไรต่างๆที่ใช้ในกิจการ นะอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในกิจการนะครับ มันจะออกเป็นรูปนี้นะครับกว่าจะคืนทุนใช้เวลานานนะถ้าเป็นทุนที่ลงไปในช่วงปลายเดือนนะในช่วงหลังวันที่ยี่สิบเนี่ยมันจะใช้เวลานานแต่ถ้าเป็นช่วงที่ก่อนวันที่ยี่สิบเนี่ยจะเป็นการลงทุนที่เห็นผลรวดเร็วนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานเป็น พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าทำธุรกิจการค้าการขายให้ระมัดระวังในเรื่องของการเสียสตุ้งสตังค์ไปกับของที่มันมีมูลค่าสูง บางครั้งอาจจะเป็นของที่ไม่ได้จำเป็นแต่ว่า เป็นคติที่แบบเฮ้ยของมันต้องมี <laughs> อันนี้ต้องระวังนะครับบางทีอาจจะใช้จ่ายเงินเกินตัวนะราศีสิงห์ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใช้จ่ายเงินเกินตัวไปนิดนึงบางทีเราอาจจะอยากได้ของสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งมีราคาแพงนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจ่ายจ่ายไปแล้วมันรู้สึกว่าเกิดสภาวะที่สั่นคลอนทางการเงิน อาจจะเกิดสภาวะนี้ได้นะในเดือนมกราคมช่วงปลายปลายเดือนสำหรับราศีสิงห์นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ การงานมีเกณฑ์ต้องลงทุนนะการงานมีมีมีเกณฑ์ที่ต้อง เพิ่มเติมนะครับในธุรกิจการงานนะลงทุนไปกับพวกอุปกรณ์หรือว่า อะไรที่เกี่ยวกับงานของเรานะครับ แต่ในภาพรวมเนี่ย มันยังเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในเรือนการงานยังมีความมั่นคง ยังหนักแน่นยังมีคนช่วยนะครับการงานยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แม้จะเป็นขั้นแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ยังเห็นอ่าเห็นประสบความสำเร็จเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้น การงานไม่น่าเป็นห่วงการเงินมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายไปบ้างแต่ว่าถ้าคุณหาได้มากพอในช่วงครึ่งเดือนแรกปลายเดือนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องความรักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบ หนังชีวิตหน่อยนะครับถ้าสำหรับคนที่ มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะเกิดภาวะกดดันมีภาวะกดดันบางอย่าง เรื่องรักๆใคร่ๆอาจจะไม่ค่อยสมดังใจนะครับ ดาวช้ำรักก็คือดาวหกเจ็ดเล็งลัคนาราศีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันจะต้องมีภาวะความกดดันหรือความเครียดหรือความทุกข์บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ เข้าไปข้องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าหรือว่าเกี่ยวกับมือที่สามอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้คือ worst case ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นรุนแรงที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้สำหรับบางคนไม่ได้เจอเหตุการณ์รักสามเศร้าหรือ ต้องไปแบบช้ำรักอะไรขนาดนั้นแต่คุณจะมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินเยอะมากโดยใช้ร่วมกันกับคู่ครองของคุณ หรือใช้ไปกับคู่ครอง หรือใช้ร่วมกันนะครับ มันต้องมีเรื่องใช้เงินแน่ๆ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้กับคู่ครอง อาจจะต้องใช้ไปกับการลงทุนกับหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเพราะดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวที่เกี่ยวกับเงินสดดาวที่เกี่ยวกับโภคทรัพย์และเกี่ยวกับการงาน ดาวเสาร์อยู่ในเรือนคู่หมายถึงว่าคู่ครองแล้วก็คู่สัญญาด้วยเพราะฉะนั้นต้องมีภาระ หน้าที่บางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับคู่ครองหรือไม่ก็คู่สัญญา ถ้าคุณไม่เสียตังค์ไปกับคู่ครองคุณอาจจะต้องเสียเงินในการลงทุนไปกับหุ้นส่วนคู่สัญญา ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคู่ครองคนรักเนี่ยดูแล้วนะมันก็จะมีในเรื่องของการประคับประคองถ้าใครมีคู่อยู่แล้วเกิดปัญหานะตอนนี้ ประคับประคองไปก่อน นะครับประคับประคองไปนิดนึง นะครับ ราหูเนี่ยกำลังจะย้ายมาราหูย้ายมาเล็งลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดีหรือเสียนะครับมีทั้งดีทั้งเสีย นะครับข้อเสียเนี่ยราหูเล็งรักเนี่ยอาจจะต้อง ยินยอมกับภาวะอะไรบางอย่างอยู่ภายใต้อิทธิพลบางอย่างหรือ ทำเหมือนเรียกว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับกับปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ข้อดีก็คือราหูเนี่ยมาอยู่ในราศีกุมเป็นเกษตราธิบดีมันจะมีความมั่นคง มันจะมีความเข้มแข็งมั่นคงนะครับเพราะนั้นมันจะมีทั้งดีทั้งเสียในภาวะตอนนี้ก่อนที่ราหูจะย้ายในเดือนพฤษภาคมเป็นภาวะที่เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็คิดวางแผนวิธีการต่อไปว่าเราจะนะมีลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ยในรูปแบบไหนนะครับ ในตลอดหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้นะครับเราจะ มีความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้นะแบบนั้นนะแบบนี้นะซึ่งมันไม่ไม่ตายตัวนะครับไม่ตายตัวมันเป็นเรื่องของคนแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยเออสองคนหรือ หรืออาจจะมากกว่านั้น <laughs> นะครับก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันจัดระบบระเบียบดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนในคนโสดเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันมีเรื่องของ คนที่ถูกอกถูกใจเรื่องของความรักเข้ามาเหมือนกันแต่ว่า มันจะ มีเกณฑ์มีสิทธิ์ที่จะเต็มไปด้วยความทุกข์เหมือนกัน คือรักแล้วก็ทุกข์คละเคล้ากันไปด้วยสำหรับคนโสด ให้ระมัดระวังการไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วระมัดระวังในเรื่องของการไปเป็นมือที่สามนะครับว่าคู่หกเจ็ดเป็นคู่ช้ำรักดาวศุกร์เดินมาตั้งแต่สามสิบธันวาคมจะย้ายออกอีกทีวันที่ยี่สิบแปดมกราคม แต่พอเขาย้ายออกเนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ภพมรณะด้วยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ว่าเฮ้ย มันบางอย่างมันควรต้องจบ เพื่อที่จะไปเริ่มอะไรใหม่ นะครับสำหรับคนโสดเนี่ยมันสามารถจบได้ง่าย นะแต่ถ้าคนมีคู่แล้วอาจจะต้องคิดไตร่ตรองพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับแต่ถ้าเกิดคนโสดเนี่ย คุณยังมีสิทธิ์ที่จะเริ่มใหม่ นะครับกับคนที่เขาแบบ สถานะไม่ สถานะแบบปกติอ่ะเออนะครับไม่ได้มีคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ว่าไป นะครับ นี่คือ ในส่วนของความรักนะครับชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาราศีสิงห์ต่อมาเนี่ยเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยก็คงต้องเอ่อระมัดระวังสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุหน่อยนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ครึ่งเดือนแรกนะครับนะก็ คืออาการทั่วไปเลยแต่ว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวราศีสิงห์เนี่ย นะครับเป็นดาวอาทิตย์นะแล้วก็ ไปตกอยู่ในภพอริด้วยนะครับก็อาจจะต้องระวังเรื่องสายตาความดันระบบเลือดนะครับเรื่องไขมันในเส้นเลือดพวกนี้นะครับสายตาเองก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับบางทีอาจจะต้องไปแบบ ถึงขั้นแบบตัดวงตัดแว่นนะ <laughs> แล้วก็เรื่องความดันนะอาหารการกินที่เกี่ยวเรื่องความดันระบบเลือดคอเลสเตอรอลไขมันพวกนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง นะครับก็จะ เอ่อต้องระวังตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังนะครับเดือนมกราคมเนี่ยไปจนถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภเนี่ยนะราศีสิงห์เนี่ยอ่าต้องบอกว่าช่วง วันที่สองหรือช่วงเอ่อครึ่งเดือนแรกเนี่ยจริงๆก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะได้ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าดาวประจำตัวก็เป็นเทวีโชคด้วยนะครับนะพอที่จะได้ลุ้นนะพอที่จะได้ลุ้นนะครับ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยดาวโชคลาภเนี่ยโคจรอยู่ในทิศที่ดีด้วยแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะ drop drop ลงในเรื่องโชคลาภนะครับถ้าเทียบแล้วนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่ามากกว่าครึ่งเดือนหลังในเรื่องโชคลาภนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูเจาะกันในคลิป โชคลาภในแต่ละเดือนนะตรงนั้นจะมีบอกละเอียดนะครับเอาครับนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีและลัคนาราศีสิงห์ครับในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดครับ